เฮ้ย คุณ นี่มันเตียงฉันเตียงคุณอยู่นู่นลงไปเลย
ไม่ คืนนี้ ผมจะนอนกอดเมียผม
ตลก นี่ ที่ฉันพูดกับคุณพ่อไปเนี่ยนะ ฉันพูดตามสถานการณ์ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้คืบจะเอาศอกนะ คุณ ลงจากเตียงไปเดี๋ยวนี้เลยฉันยังไม่ได้ไว้ใจคุณเต็มร้อยเข้าใจไหม
ไม่ลง
ไปเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมรู้คุณเรื่องที่คุณคุยกับพ่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่ใกล้ชิดกันสักทีเนี่ย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าผมเนี่ยมันน่าไว้ใจขนาดไหน
เจ้าเล่ห์ นี่
นี่คุณ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะคุณที่เราควรจะต้องแบบ พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ
พัฒนาความสัมพันธ์เนาะ
ใช่ คุณ เดี๋ยว ทำอะไรคุณ โอ้โหคุณนี่คุณไม่เข็ดเหรอเดี๋ยวมันก็เข้าตาคุณเองอีกอะ ระวังระวังระวังคุณอันตรายนะคุณ มันอันตรายนะคุณ หัวแตกได้นะคุณ คุณบ้าเปล่าเนี่ยฮะเจ็บนะเนี่ย คุณ
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่ง
ชื่นใจ
ให้ได้เจอในวัน
เป็นไงคุณ
ที่ฝนโปรยลง
แค่เนี้ย คุณก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
เป็นใจหอบละออง
เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อเราทั้งสองคน
ใจ
ยอมตั้งแต่แรกก็จบแล้วคุณ
ซ่อน
โอ๊ย อ๋อ คุณ
จุกครับ
ผมจะนอนเตียงผมแล้วแล้วคุณจำไว้นะ วันหนึ่งถ้าคุณอยากได้คนกอดคุณไม่ต้องมาง้อผม นั่งหน้าเศร้าคนเดียวไปเลย อมทุกข์ต่อไปชีวิตคุณอะอมทุกข์ต่อไป ขนมาโอ้มีมีดด้วย มีสนับมือด้วย โอเคโซ่นี่ผมชอบ โอเค
นอนไปเลยคุณ